การจัดงานในวันนี้เนี่ยนะครับเป็นหนึ่งในกิจกรรมในการคืนกำไรสู่สังคมของโรงเรียนภาษาและวัฒนธรรมสมาคมส่งเสริมเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นของเรานะครับโดย
ครับผม
มีวัตถุประสงค์นะครับขึ้นเพื่อให้ความรู้นะครับทางด้านภาษาและวัฒนธรรมและก็เทคโนโลยีให้แก่นักเรียนและนิสิตนักศึกษาต่างๆนะครับ
รวมถึงประชาชนทั่วไปด้วย
นะครับ
โดยนะครับในปีนี้นะครับงานมหกรรมภาษาและวัฒนธรรมนะครับได้จัดขึ้นภายใต้แนวคิดนะครับการเรียนรู้ดูวัฒนธรรมประจำภาษานะครับในหัวข้อ
เทศกาล
เทศกาลนะครับเปลี่ยนมุมมองใหม่ในรูปแบบของการศึก
สาธิต
ขออภัยนะครับในของการสาธิตความ ของการสาธิตความรู้นะครับการแสดงนิทรรศการในลักษณะสาระบันเทิงห้าภาษาห้าวัฒนธรรมนะครับคือภาษา
ความ ญี่ปุ่น
ไทย
จีน
อังกฤษ
และก็เกาหลี
เกาหลีด้วยนะครับ
นะครับแล้วก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับในส่วนของตอนนี้นะครับเราจะขอเริ่มการให้ทุกท่านรำชมรำโอกินาวาเพื่อเป็นการเปิดงานอย่างเป็นพิธีการอีกครั้งหนึ่งขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ
ครับ ขอเสียงปรบมือนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้กับลำโอกินาวานะครับในชุดที่หนึ่งนะครับผม นะครับเดี๋ยวเราจะขอสัมภาษณ์โมโมโกะกันสักครู่นะครับ
สัมภาษณ์เล็กน้อยแล้วกันนะ
ครับผมเอ่อก็คือพวกเรานะครับอยากจะทราบนะครับว่าการรำโอกินาวาเนี่ยเป็นยังไงครับว่าใช้ในโอกาสไหนอะไรประมาณอย่างเงี้ยครับผม
ね、結婚式とか
อ๋อ อ่ะ
そういうところ
โอเค
お祝いですね。うん。
ระบำนะครับอาของโอกินาวานะครับก็จะรำในโอกาสที่เป็นเรื่องของการเฉลิมฉลองนะครับนะฮะอย่างเช่นงานแต่งงานนะครับแล้วก็ ทางผู้แสดงเองก็รู้สึกนะครับดีใจนะครับแล้วก็เป็นเกียรติที่ได้มารำโอกินาวาให้ทุกคนได้ชมนะครับ
ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับขอเสียงปรบมือนะครับให้กับคุณโมโมโกะนะครับ
น้องๆท่านใดที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับสามารถ
การรำโอกินาวานะครับก็เป็น
เข้ามานั่ง
อีกหนึ่งชุดนะครับจากคุณโมโมโกะและคุณ อากามิเนะนะครับซึ่งเป็นชาวโอกินาวานะครับปัจจุบันปัจจุบันครอบครัวนะครับก็มีอยู่ในเมืองไทยด้วยนะครับผมตอนนี้นะครับการแสดงของเราพร้อมแล้วนะครับก็ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับการรำโอกินาวา
โอเคนะว่า อ่า
ขอบคุณครับนะครับอยากจะสอบถามว่าการแสดงนี้แสดงออกถึงกิจกรรมอะไร
ก็ผู้แสดงนะครับโดยคุณแม่นะครับจะเป็นผู้ชายที่ออกไปหาปลานะครับนะฮะแล้วปลาที่ได้มาก็จะให้ผู้หญิงเอาไปขายต่อนะครับนะฮะ
น้องๆนะครับเป็นแชมป์นะครับการแข่งขันหุ่นยนต์สสทยุวชนกลางปีนะครับ
อ่าครั้งล่าสุดของเราเลย
ครับผมประจำปีสองพัน
นะครับ
สองพันเก้าสองพันเก้า
สองศูนย์ศูนย์เก้าปีนี้นั่นเอง
นั่นเองนะครับ นะครับน้องๆเขาชนะเลิศในประเภทหุ่นยนต์เล่นละครนะครับ
นะครับ
ตอนนี้คาดว่าพร้อมแล้วนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับเลยครับ
อ่า
สวัสดีครับ พวกเราทีมสวนกุหลาบนนท์ภูมิใจนำเสนอหุ่นยนต์เล่นละครเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวไทย เรื่องตำนานอีสาน เนื้อหาของละครเป็นงานประเพณีขึ้นเขาพนมรุ้ง จังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนห้าของทุกปี ในวันนี้พระอาทิตย์แรกแห่งอรุณรุ่งจะสาดส่องผ่านประตูทั้งสิบห้าช่องของปราสาท ชาวบ้านจะเดินเท้าขึ้นมาเพื่อชมความอลังการที่ผสานระหว่างธรรมชาติและสิ่งก่อสร้างของบรรพชน เรื่องราวต่างๆจะเป็นอย่างไร โปรดติดตาม
ในเมืองไทยมีหลายแห่งที่ไม่เคยได้เห็นเลย อยากให้ไปให้คุ้นเคยป่าทะเลภูเขาใหญ่ จ่ายสตังค์ก็ไม่เยอะ จ่ายเท่าไรก็คือในคนไทย